เก๋ไก๋เปิดใจ หลังชีวิตเปลี่ยนผัน จากยูทูบเบอร์คนดัง มาเป็นนางเอกนักแสดง ถือได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับยูทูบเบอร์คนดังอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ล่าสุดชีวิตได้เดินมาถึงสิ่งที่เคยได้ฝันเอาไว้ ว่าอยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงและเล่นละครเหมือนคนอื่นดูบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าเก๋ไก๋ได้เซ็นสัญญามาเป็นนางเอกนักแสดงกับทางช่องสาม แถมยังมีโอกาสได้เปิดตัวเล่นละครเป็นนางเอกเรื่องแรกที่ชื่อว่าก็รักมันปักใจอีกด้วย งานนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับบทบาทนักแสดงของเก๋ไก๋อยู่เหมือนกัน เพราะคนมักจะติดเป็นภาพลักษณ์ของการเป็นยูทูบเบอร์ แต่ทางด้านของเก๋ไก๋เองได้บอกว่านี่เป็นงานที่เคยฝันไว้ตั้งแต่เด็ก และตอนนี้ก็มีโอกาสแล้ว ตอนนี้ได้เตรียมตัวด้วยการไปเข้าคลาสเรียนการแสดงมาแล้ว สิบสอง ครั้ง ทำให้เข้าใจตัวละครและอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการแสดงมากขึ้น กับกระแสวิจารณ์คนดูก็สามารถวิจารณ์ได้ สำหรับคำว่านางเอกพูดบ่อยๆก็เขินอยู่นะคะ แต่จะพยายามรับคำชมจากทุกคนแล้วก็คำเชียร์ด้วย ส่วน YouTube ก็ยังทำอยู่ แต่อาจจะน้อยลงเพราะต้องแบ่งเวลาให้ลงตัวนั่นเอง